ท่านนายกค่ะสวัสดีค่ะ เรื่องน้ำมันดีเซลนี่ท่านนายกคะ ประชาชนกรกฎาคมแล้วค่ะ
เออเออข้ามคลองประปามาอยู่ขวามือ ไปยูเทิร์นมาถึงเทคนิคดอนอ่ะข้างบ้านกองน้ำอ่ะ
เขามีงบเหลือจ่ายแล้วใช่ไหม ตามที่อะไรเขามีงบประมาณให้ได้หมด มีงบเหลือจ่าย
เอาเข้าแผนการโครงการของหน่วยงาน
สวัสดีครับบรรดาสื่อมวลชนแล้วก็ ผู้คนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้ก็เป็นการประชุมสำคัญเหมือนกันเพราะในเรื่องของ วาย อี ซี นะผู้ประกอบการของ สมาคมหอการค้าประเทศไทยนะคนรุ่นใหม่ ที่ที่ต้องการที่จะมาช่วยส่งเสริมสังคมช่วยส่งเสริมในเรื่องของการ พัฒนาประเทศนะก็เรียนรู้ไปด้วยกันรัฐบาลก็อยู่ในในกรอบของงานของนโยบายรัฐบาลอยู่แล้ว ก็ได้ทำงานร่วมกันมา นานพอสมควรวันนี้เป็นการพบครั้งที่สาม ก็หลายอย่างที่ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการเพิ่มรายได้การดูแลพี่น้องเกษตรกร ดูแลในเรื่องของ อะไรล่ะเกี่ยวกับเรื่องของ smart city อะไรทำนองเนี้ยหลายๆเรื่องนะ คือคนรุ่นใหม่ก็ดีอย่างหนึ่งคือเขามาร่วมมือกันทำงานกับข้าราชการรุ่นใหม่ของเราที่ ผมก็ได้มีการฝึกอบรมเรื่องปยปใช่ไหมเรื่องของข้าราชการใหม่ ยุคใหม่ซึ่งเราคิดในเชิงก้าวหน้าแต่ยังไงก็ตามก็ต้อง ดูในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆให้เกิดความชัดเจนในการทำได้ให้ทำได้ นะถ้ากฎหมายกฎหมายไหนมีความจำเป็นที่ต้องแก้ไขก็ก็เสนอแก้ไขกันต่อไปเพื่อให้ทำได้ นี่คือคือคนรุ่นใหม่ของรัฐบาลนะครับมีจำนวนมากมีทุกจังหวัดนะ โอเคมีอะไรไหม
ท่านค่ะในเรื่องของดีเซลอะค่ะ ตอนนี้ทาง
อะไรนะ
เรื่องน้ำมันดีเซลอะค่ะ
ก็เดี๋ยวอยู่ใน ในระหว่างนี้มันเรื่องของรัฐบาลที่ทำอยู่แล้วล่ะนะ รัฐบาลนี้ยังรับผิดชอบอยู่ไม่ใช่เหรอ เพราะนั้นก็เดี๋ยวถึงเวลามันก็วันนั้นเมื่อวานก็ถามไปแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรก็แนวโน้มน่าจะลดลง ขึ้นอยู่กับราคาน้ำมันที่เข้ามาก็ทุกครั้งรัฐบาลก็แก้ปัญหาให้ตลอดไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมอืม มีอะไรไหม หลายอย่างก็ช่วยฟังด้วยนะ อย่ามัวแต่ฟังแต่วุ่นๆในประเทศเราฟังต่างประเทศก็บ้างนะจะได้รู้ว่าปัญหาเป็นที่ไหน จะต้องแก้กันยังไงนะจ๊ะนะ
ถึงมือก็ยังพัวพันกับรัฐบาลปัจจุบันอยู่มีคนพยายามจะโยงมาถึงว่าท่านเองก็รอส้มหล่นอยู่หรือเปล่าคะ
ส้มหล่นส้มที่ไหนหล่น หล่นเรื่องอะไรอ่ะ
ในทางการเมืองอะค่ะ
เอ็มาพูดการเมืองกับผม ผมไม่รู้จะตอบว่าไงอ่ะนะผมก็อยู่ของผมอย่างเงี้ย ผมก็ทำหน้าที่ผมให้ ให้เรียบร้อยแค่นั้น นะ ก็พร้อมส่งว่าใครเป็นก็เป็นไปดิ ไอ้ไอ้ที่ว่าผมจะเป็นผมจะเลิกผมต่างๆผมไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นนะ ทุกอย่างมันก็เป็นเป็น เขาเรียกอะไรมันไปตามกฎกติกากฎเกณฑ์อะไรเขาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอว่ากันไปดิ ใช่ไหม ว่ากันไป
แต่ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้วถ้าไม่ได้ขึ้นมาจริง
ก็อย่ามาท่าก็อย่ามาท่ากับผม ท่าไม่ได้หรอกนะไม่มีท่า ก็เป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมนะถ้าท่าโดนก็มีท่าตรงนี้ท่าหนึ่งท่าสองท่าสามท่าสี่แล้วจะไปตอบได้ไงเล่า ใช่ไหมพอละโอเค
หากมีโอกาสไปตอบพร้อมตอบครับ
thank you ถ้า
เป็นเรื่องสวยครับ
ถ้า ก็สั่งสั่งการไปแล้วล่ะเดี๋ยวเขากำลังตรวจสอบอยู่เนาะ
ค่ะ
เรื่องสวย
ถ้าขอถุงมือ